สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และรวมผลหวยฮานอยประจำวันที่ 18 เมษายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ 18 เมษายนครับเลข 5 ตัวตรงออก 97118 97118 เลข 3 ตัวบนออก 118 118 เลข 2 ตัวบนออก 18 18 เลข 2 ตัวล่างออก 68 68 68 ครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ 18 เมษายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข 3 ตัวบนออก 655 เลข 2 ตัวล่างออก 34หวยฮานอยพิเศษเลข 3 ตัวบนออก 722 เลข 2 ตัวล่างออก 41 หวยฮานอยธรรมดาเลข 3 ตัวบนออก 436 เลข 2 ตัวล่างออก 47 47 ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ